สวัสดีนะครับนะฮะของลงแล้วนะครับ KONIG นะครับ ล้อแบรนด์อเมริกานะฮะล้อแท้ราคาไม่แพงเลยนะครับขอบสิบห้า สิบแปดมีพี่เพียบเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมว่ามีล้อลายไหนเข้าใหม่กันบ้างนะครับนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นตัวแรกเลยนะครับ KONIG COUNTERGRAM นะฮะสีเทากันสวยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบสีดำสีขาวสีสว่างนะครับเทากันเนี่ยเป็นสีที่ base กลางๆเลยครับใส่ได้กับรถทุกสีทุกรุ่นเลยนะครับนะฮะ COUNTERGRAM นะครับสเปคอยู่ที่เจ็ดยี่แปดนะครับกำลังสวยนะครับไม่หล่นแน่นอนนะฮะเรียกว่าปิ่มๆพอดีนะฮะใส่ยางข้างในเต็มเต็มซุ้มสวยๆเลยนะครับก็ COUNTERGRAM นะครับมีให้เลือกสามสีเลยนะครับเป็นสีเทากันสีน้ำตาลไหมใส่ซิ่งชอบแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็สีดำสำหรับคนชอบล้อเรียบๆนะครับใส่รถสีขาวใส่รถสีแดงตัดกันมากเลยนะฮะบางคนชอบดำดุนะครับรถเทาล้อดำรถดำล้อดำก็ดูดีนะครับสำหรับสีนี้นะฮะแวะมาเลือกได้เลยนะครับตัวนี้ เจ้า KONIG COUNTERGRAM หนึ่งวงหนักอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโลนะครับถือว่าเบามากนะครับ ลายนี้เนี่ยลูกค้าชอบเพราะว่า มีล้อมีออฟเซ็ตนะครับขอบนะฮะมีล้อออฟลึกนิดๆอยู่ข้างในก้านอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ก้านจะแอนแอนนิดๆนะครับ ถ้าใครชอบลายประมาณนี้แนะนำเลยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเจ้า FREEFORM นะฮะลายนี้เนี่ยเป็นลายก้าน Y นะครับเป็นสี Hyper นะครับแล้วก็เป็นสีเทากันและสีสุดท้ายนะครับเป็นสี gloss bronze นะครับสีนี้เนี่ยล้อมันสวยมากนะล้อเงาเงานะฮะวิ่งแล้ววิ่ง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 เนี่ยผมยกให้ดูโดนแดดเนี่ยดูแบบ ดูแบบดูขึ้นอ่ะดูขึ้นมากเลยนะครับถ้าใครชอบแนวนี้จัดเลยนะครับนะครับสเปคปกติจะกว้างอยู่ที่เจ็ดนะครับยี่สิบแปดนะครับแต่สองตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจ็ดครึ่งสามห้านะครับหนักอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง โลเท่านั้นถือว่าเบามากเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเอ่อ ADVNATI INIZIO นะครับลายนี้ขายดีเพราะว่าก้านจะซี่ๆนะครับที่สำคัญยกหลบเบรกเยอะมากนะครับเบรกค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ยกหลบหมดเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง โลเท่านั้นเองนะครับต่อวงถือว่าเบามากนะฮะใส่แข่งใส่โชว์ใส่วิ่งใช้ประจำวันได้เลยนะครับตอนนี้มาสองสีให้เลือกนะครับเป็นสีดำกึ่งเงานะครับแล้วก็เป็นสีเทากันกึ่งเงานะครับสำหรับคนชอบลายก้านยกๆนะฮะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ADVNATI นะครับตัวสิบแปดนะครับ KONIG นะฮะมาเพิ่มนะครับ เป็นรุ่น HYPERGRAM นะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อตอนเปิดตัวใส่เทสลาซิ่งหล่อมากนะครับสามารถใส่เบรกใหญ่ได้นะฮะก้านยกท้องล้อกว้างนะครับที่สำคัญล้อเป็นล้อ FREEFORM นะครับเบาหวิวเลยนะครับตัวนี้นะฮะมีมาสองสีให้เลือกนะครับสีดำกึ่งเงาแล้วก็สีเทากันกึ่งเงานะฮะที่จริงสีน้ำตาลไหมก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับที่ร้านนะครับตัวนี้สเปคกำลังสวยนะฮะกว้างแปดครึ่งนะครับออฟเซ็ตที่สามสิบห้ากำลังดีนะครับใส่ซีวิกใส่ เทสลานะครับใส่โอ้ได้หลายรุ่นเลยครับดีแอคคอร์ดนะฮะได้หมดเลย ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี กำลังสวยเลยนะครับสเปคนี้นะฮะใส่ยางสองสามห้า สองสองห้า ยางหนายางบางใส่หล่อหมดเลยนะครับถ้าชอบตัวนี้แนะนำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับก็อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ของเพิ่งลงมานะครับขอบสิบห้าเราเนี่ยมีเกือบสามสิบลายให้เลือกเลยนะครับล้อแท้ทุกยี่ห้อนะฮะที่KRIT Garage นะครับก็ทั้งแบรนด์ KONIG เอ็นไกจูนิ่งนะฮะ ADVNATI นะครับส่วนใหญ่เป็นล้อเบาของแท้ราคาไม่แพงเลยนะครับตอนนี้รวมถึงขอบสิบแปดนะฮะก็มีกว่าสามสิบลายให้เลือกเช่นกันนะครับทุกแบรนด์เลยนะฮะ KONIG เอ็นไกจูนิ่ง ADVNATI นะครับหรือใครชอบล้อญี่ปุ่นเราก็มี W Work เอ็นไกนะฮะ แอดแวนนะครับอะไรอีกเวสปอร์ตเลมีให้เลือกครบเลยนะครับสำหรับใครชอบล้อของแท้รัดยางใหม่ราคาโปรโช้คใหม่นะครับใส่ได้รถทุกรุ่นเลยนะครับสิบห้า สิบแปด สิบเจ็ดนะครับเรามีให้เลือกครบเลยนะฮะชอบลายไหนก็แวะมาที่KRIT Garage ได้นะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สามนะครับร้านอยู่ใกล้เซ็นทรัลบางนาสวนหลวงรเก้านะครับก็ยังไงทักมาได้เลยนะฮะยินดีดูแลนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ